ความตึงเครียดในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงกำลังปะทุอีกครั้งเมื่อข่าววงในจากสายข่าวทหารเปิดโปงขบวนการลับที่เชื่อมโยงจีนกับกัมพูชาโดยเฉพาะกรณีชุดสังหารเงาที่ถูกกล่าวหาว่าเข้ามาปฏิบัติการในพนมเปญและชายแดนด้านติดไทยลาวทำให้เกิดกระแสสะเทือนทางการเมืองอย่างรุนแรงพลเอกรังษีอดีตแม่ทัพผู้มีชื่อเสียงด้านข่าวกรองออกมาย้ำแรงว่าสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ข่าวลือแต่กำลังเป็นรูปธรรมอย่างน่ากังวลพลเอกรังษีระบุชัดเจนว่าฮุนเซนตาหงแน่หมายถึงชะตากรรมของอดีตนายกกัมพูชาผู้ทรงอำนาจยาวนานอาจเผชิญแรงกดดันจากทา ฮงในประเทศและต่างประเทศอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยเฉพาะเมื่อมีการเชื่อมโยงไปถึงการปรากฏตัวของกองกำลังพิเศษที่ถูกเล่าลือว่ามาจากสายสัมพันธ์ลับกับจีนข่าวนี้จุดไฟการถกเถียงในสังคมออนไลน์สะท้อนความหวั่นไหวของภูมิภาคที่กำลังเผชิญการจัดระเบียบใหม่ทางยุทธศาสตร์โลกการโผล่ของชุดสังหารที่ถูกเชื่อมโยงกับเครือข่ายจีนทำให้หลายฝ่ายเริ่มโยงเข้ากับความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนเพราะไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองภายในกัมพูชาแต่ยังเกี่ยวพันกับการดึงมหาอำนาจเข้ามาเป็นตัวแปรไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซีย หรือแม้แต่เวียดนามที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนกับกัมพูชาโดยตรงการปรากฏของข่าวนี้ทำให้กลายเป็นเชื้อไฟใหม่ในการเมืองภูมิภาคขณะเดียวกันข่าวกรองอีกสายก็รายงานตรงกันว่ากองทัพรัสเซียได้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าสู่เวียดนามแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่รัสเซียกลับมาแสดงบทบาทอย่างชัดเจนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การก้าวเท้าเหยียบเวียดนามของทหารรัสเซียสะท้อนว่าเกมภูมิรัฐศาสตร์เริ่มขยับเข้าสู่ระยะอันตรายคำถามสำคัญคือทำไมรัสเซียจึงเลือกเวลานี้ในการปรากฏตัวนักวิเอ คราเชื่อว่ามีการส่งสัญญาณตรงไปยังทั้งสหรัฐและจีนว่ารัสเซียจะไม่อยู่นิ่งในภูมิภาคที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงสุดเช่นนี้เพราะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหัวใจของเส้นทางเศรษฐกิจเส้นทางพลังงานและเส้นทางทหารในอนาคตเมื่อรัสเซียเริ่มเคลื่อนไหวย่อมส่งแรงสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเมื่อข่าวการเคลื่อนไหวของรัสเซียมาบรรจบกับข่าวชุดสังหารจีนที่โผล่ในกัมพูชายิ่งทำให้สถานการณ์ถูกตีความว่ากำลังมีการปูทางสู่การเผชิญหน้ารูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การสู้รบโดยตรงแต่เป็นสงครามในเงามืดที่ใช้อิทธิพลก่อ หารักข่าวและกองกำลังพิเศษเข้ามาเป็นเครื่องมือโลกกำลังจับตามองว่าใครคือเป้าหมายที่แท้จริงพลเอกรังษีกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยยะไม่ว่าจะเป็นท่าทีของเวียดนามที่อ้าแขนรับรัสเซียการเงียบของกัมพูชาที่ไม่ออกมาปฏิเสธข่าวชุดสังหารและการนิ่งเฉยของจีนที่ถูกมองว่ากำลังยอมให้ข่าวนี้แพร่สะพัดเพื่อสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดสะท้อนถึงเกมหมากรุกใหญ่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นในภูมิภาคนี้กัมพูชาถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิดยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฮอ.
ฮุนเซนและตระกูลทางการเมืองมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับจีนมานานการมีข่าวลือเรื่องหน่วยสังหารเงาที่ถูกหนุนหลังจากจีนจึงไม่ใช่เรื่องที่ถูกมองข้ามได้เพราะมันสะท้อนว่าแม้แต่การรักษาอำนาจภายในกัมพูชาก็ถูกโยงเข้ากับการจัดสมดุลของมหาอำนาจโลกเวียดนามเองมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งกับกัมพูชาตั้งแต่ยุคสงครามจนถึงยุคสมัยใหม่การที่รัสเซียก้าวเข้ามาในฮานอยยิ่งทำให้กัมพูชาและจีนต้องระแวดระวังเพราะมันคือการส่งสัญญาณว่าเวียดนามอาจมีพันธมิตรใหม่ที่พร้อมเผชิญหน้ากับเงื่อนไขใดๆที่จีนและกัมพูชาพยายามสร้างขึ้นในภูมิภาคในโลกออนไลน์ข่าวนี้กลายเป็นกระแสแรงแบบไฟลามทุ่งผู้คนจำนวนมากพูดถึงคำพูดฮุนเซนตาหงแน่ของพลเอกรังสีว่าเป็นเหมือนคำพยากรณ์ที่สะท้อนชะตากรรมของผู้นำเก่าที่กำลังหมดบทบาทยิ่งเมื่อผูกเข้ากับภาพลักษณ์นักการเมืองที่อยู่ยาวก็ยิ่งทำให้ผู้คนจับตาอย่างใกล้ชิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกัมพูชาใกล้จะมาถึงจริงหรือไม่สิ่งที่น่ากลัวคือเมื่อมหาอำนาจเริ่มวางหมากในภูมิภาคเล็กๆการเผชิญหน้าที่ไม่ตั้งใจอาจลุกลามกลายเป็นสงครามตัวแทนได้ทุกเมื่อเพราะทุกฝ่ายต่างมีผลประโยชน์มหาศาลที่ เดิมพันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางท่าเรือน้ำมันก๊าซและเขตอิทธิพลทางทหารที่สามารถพลิกดุลอำนาจโลกได้ทันทีนักวิเคราะห์บางรายมองว่าฮุนมาเนตลูกชายของฮุนเซนที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอาจตกอยู่ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลเพราะต้องรักษาความสัมพันธ์กับจีนในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเวียดนามและรัสเซียการเมืองกัมพูชาจึงอาจกลายเป็นจุดปะทุที่โลกไม่อาจละสายตาได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวกระแสข่าวนี้ยังส่งแรงสั่นสะเทือนมายังไทยลาวและเมียนมาเพราะทั้งหมดมีพรมแดนเกี่ยวพันกับกัมพูชาโดยตรงหากมีการเคลื่อนไหว ทางทหารหรือการเมืองที่ผิดคาดทุกประเทศรอบข้างจะได้รับผลกระทบทันทีไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการค้าหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายประชากรที่อาจเกิดขึ้นในภาวะวิกฤตการประกาศของพลเอกรังสีจึงถูกมองว่าไม่ใช่แค่คำเตือนแต่เป็นการส่งสัญญาณไปยังทุกฝ่ายว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกัมพูชาแต่คือหมากสำคัญบนกระดานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนโลกคำว่าฮุนเซนตาหงแน่จึงไม่ใช่แค่สโลแกนไวรัลแต่กำลังเป็นคำพาดหัวที่บ่งบอกว่ายุคสมัยใหม่ หน้าของการจัดระเบียบภูมิภาคได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อกองกำลังลับจีนโผล่ในกัมพูชาขณะเดียวกันทหารรัสเซียก็ก้าวสู่เวียดนามภาพนี้สะท้อนชัดว่าลุ่มน้ำโขงกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการเผชิญหน้าระดับโลกและทุกสายตาต้องจับจ้องอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวของรัสเซียในเวียดนามกำลังทำให้สหรัฐต้องเร่งปรับท่าทีเพราะสหรัฐเองก็มีฐานทัพและพันธมิตรในฟิลิปปินส์และไทยหากรัสเซียยืนหยัดจับมือกับเวียดนามได้จริงเท่ากับว่าสมดุลอำนาจในภูมิภาคจะเปลี่ยนทันทีสหรัฐอาจถูกบีบให้ต้องเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในทะเลจีนใต้ซึ่งก็จะกระทบโดยตรงต่อจีนและกัมพูชาที่ใช้ชายฝั่งและท่าเรือเป็นฐานยุทธศาสตร์หลักอีกหนึ่งมิติที่ถูกจับตามองคือสงครามไซเบอร์และข่าวสารที่กำลังปะทุไปพร้อมกับสงครามเงาข่าวเรื่องชุดสังหารลับถูกเผยแพร่และแพร่กระจายรวดเร็วในโลกออน ลายทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนด้านจิตวิทยาในกัมพูชาอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นปฏิบัติการใน Information Operation ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เสถียรภาพภายในประเทศสั่นคลอนและเปิดช่องให้มหาอำนาจเข้ามามีอิทธิพลได้มากขึ้นพลเอกรังสียังชี้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจเชื่อมโยงไปสู่การเปลี่ยนผู้นำในกัมพูชาไม่ว่าจะด้วยแรงกดดันภายในหรือการจัดฉากจากภายนอกการเคลื่อนไหวของชุดสังหารเงาจึงอาจไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลือธรรมดาแต่เป็นสัญญาณเตือนว่ากระดานใหม่กำลังถูกเตรียมขึ้นแล้วโดยมีตัวละ คอระอย่างจีนรัสเซียเวียดนามและสหรัฐเข้ามาข้องเกี่ยวพร้อมกันท่ามกลางแรงกดดันนี้สิ่งเดียวที่ทุกประเทศในภูมิภาคหวาดกลัวที่สุดคือการลุกลามไปสู่การปะทะโดยตรงไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยกัมพูชาหรือทะเลจีนใต้เพราะหากเกิดขึ้นจริงจะไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆที่เสียหายแต่ทั้งภูมิภาคอาจถูกลากเข้าสู่สงครามตัวแทนแบบเต็มรูปแบบโลกจึงจับตาว่าคำพูดของพลเอกรังสีที่ว่าฮุนเซนตาหงแน่อาจไม่ใช่เพียงแค่คำเตือนธรรมดาแต่เป็นการพยากรณ์ถึงพายุใหญ่ที่กำลังจะถาโถม ขณะเดียวกันบรรดาผู้สังเกตการณ์ในอาเซียนเริ่มแสดงความกังวลว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจทำให้สมาคมประชาชาติสูญเสียความเป็นกลางไปโดยปริยายเพราะหากกัมพูชายังคงถูกตราหน้าว่าเป็นฐานทัพของจีนและเวียดนามกลายเป็นประตูของรัสเซียอาเซียนจะถูกฉีกออกเป็นสองขั้วทันที การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งถัดไปจึงอาจกลายเป็นเวทีที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปีสื่อสากลเริ่มรายงานเชิงวิเคราะห์ว่าฮุนมาเนตลูกชายฮุนเซนอาจไม่มีพลังเพียงพอในการควบคุมทุกอย่างเพราะเงาของบิดายังคงครอบงำและสายสัมพันธ์กับจีนก็ลึกเกินกว่าจะ พัดตัดขาดได้ง่ายๆขณะเดียวกันก็ถูกแรงกดดันจากประชาคมโลกและประเทศเพื่อนบ้านที่จับตาทุกการเคลื่อนไหวการตกอยู่ระหว่างคมดาบเช่นนี้ทำให้เขาอาจกลายเป็นผู้นำที่อายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาหากไม่สามารถสร้างสมดุลได้ทันเวลาสำหรับไทยเองนักยุทธศาสตร์มองว่าจำเป็นต้องเดินบนเส้นด้ายอย่างระมัดระวังที่สุดเพราะพรมแดนไทยกัมพูชาเป็นจุดเปราะบางหากมีการกระทบกระทั่งไม่ว่าขนาดเล็กหรือใหญ่อาจบานปลายกลายเป็นวิกฤตทันทียิ่งเมื่อกระแสข่าวชุดสังหารลับเริ่มแพร่กระจายเข้ามาในพื้นที่ออนไลน์ องไทยก็ยิ่งสร้างแรงกดดันให้รัฐบาลต้องออกมาระบุจุดยืนที่ชัดเจนมากขึ้นในไม่ช้าท้ายที่สุดบทสรุปของเกมนี้ยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่แน่นอนคือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นสมรภูมิชิงอิทธิพลของมหาอำนาจโลกอีกครั้งคำพูดของพลเอกรังสีที่ว่าฮุนเซนตาหงแน่ไม่ได้เป็นเพียงคำสบประมาทหากแต่เป็นสัญญาณเตือนถึงยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไม่อาจเลี่ยงและเมื่อทหารรัสเซียเหยียบเวียดนามขณะที่เงาของจีนลอยปกคลุมกัมพูชาก็เท่ากับว่าฟ้าผ่าลูกใหม่กำลังจะฟาดลงบนผืนแผ่นดินลุ่มน้ำโอ คงในเร็ววัน